เราอยู่กันที่ Allegiant Stadium นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการจัดงาน BTS Concert หันไปดูหันไปดู
ทุกคนใส่สีม่วงกันหมด
โอ้โห
มันเศร้าอย่างนี้เนี่ยพบกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าตื่นเต้นไปกับเราไหมใช่อ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
พักผ่อนจริงปะเนี่ย ทำไมร่างกายหนักกว่าเดิม อ้าว test ใหม่ๆ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนวาว
สิบห้าสิบหก
พอละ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 
เฮ็ดอยู่
เราอยู่กันที่ Allegiant Stadium นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการจัดงาน BTS Concert นะครับ
ซึ่งเรามาเพราะอะไร
มาดูเหรอ เปล่า
ไม่เพราะนู่นซึ่งเราก็พกทีมงานมาสองคนและหนึ่งในนั้นก็คือเป็นอาร์มี่ที่ strong ที่สุดในโลกหนึ่งคนแล้วก็คือเราจะเห็นรถแต่ละคันเนี่ย
ใช่ โอ้โห ดูความแบบ
ความอาร์มี่อะไทยหน่อย
อาร์มี่อ่ะอะ
แล้วคือหนึ่งในทีมงานเราถือว่าเป็นอาร์มี่ระดับตัวเป้งนะของวงการ
ตัวเป้ง ตัวเป้ง
บี ที เอสคนหนึ่ง
ตัวแม่
Smooth like butter, like a criminal undercover.
เรามาในช่วงที่ บี ที เอส มาคอนเสิร์ตแบบพอดีเขาก็แบบว่าอ้อนวอนขอร้องให้พามาซื้ออัลบั้ม บี ที เอส หน่อย
แต่ว่าตั้งแต่ขับรถมาจาก แอล เอ จนถึงตอนนี้นางก็เป่าหูมาตลอด จนเราก็จะเป็นอาร์มี่อยู่แล้ว
<laughs> เป็นยังพี่หนึ่งเป็น
นะฮะ เป็นแล้วแหละรู้สึกชื่นชมวง บี ที เอส มากเลยตรงที่ว่าไม่ได้ไม่ได้เรื่องความหล่อนะ
ใช่
แต่หมายถึงว่าแบบเรื่องความแบบ
ใช่หรอหรอ
เอ้ย
ใครหลอกอ่ะ
ไม่ไม่เราจะไม่พูด
เอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มี่ไม่พอใจนะ
เออ
พี่หนึ่งตอบดีๆนะ
<laughs> ผมฟังมาผมก็ชื่นชอบ story แล้วก็รู้สึกถึงความจริงใจของวงนี้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกมันแตกต่าง
เรารู้สึก ใช่คือ
แล้วแล้วเราเป็นคนชอบอะไรแตกต่างเรารู้สึกถึงความจริงใจที่เขามีให้กับแฟนคลับเขา เพราะว่าต้องบอกว่า
เพราะเราเพราะอะไรเรารู้ทุกเรื่องไม่ได้ไป search ในเน็ตนะอาร์มี่ตัวยงเป็นคน
ใช่เล่าให้เราฟัง
เชิญชวน
แล้วก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกว่าเขาให้ใจแฟนคลับเขามาก เขาเข้าใจอะว่าสุดท้ายแล้วความเติบโตของเขาก็มาจากแฟนคลับทั้งนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
แฟนคลับ
treat แฟนคลับดีมาก รวมถึงแฟนคลับของวงนี้ก็จะน่ารักมาก
น่ารักกันมาก
ใช่นิสัยดีมาก แล้วพอเราได้ฟังประวัติกว่าจะเป็นบี
บีทีเอส
ทีเอสจนมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจ มี inspire นะ
ใช่
ฟังแล้วก็แบบ เฮ้ย ดีอะทำไมวงนี้ดีจังอะไรเงี้ยเนี่ยตอนนี้ถึงแล้วโหดูเต็มเลยหันไปดูหันไปดู
ทุกคนใส่สีม่วงกันหมด
โอ้โห
โอเค
รอบๆด้านนี้ก็มีอาร์มี่เต็มเลย
ใช่อาร์มี่เยอะมากแล้วคือทุกคนต้องใส่สีม่วงกันใช่ไหม
สีม่วงใช่ เยอะมาก
ใช่
แมสของครีเอทีฟเรายังสีม่วงเลย
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตอ่ะคุณเบฟเนี่ยทีมงานของเราก็คือเขาไม่ได้เตรียมตัวในการมาคอนเสิร์ตอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยไม่ได้มีตั๋วแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูได้เพราะว่าตั๋วมันแบบโซเอากันหมดแบบสุดยอดระดับโลกมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เขาสุดเขาสุดยอดมากเลยแล้ววงเนี้ย
ซึ่งแต่เบฟก็เลยขอมาซื้ออะไรอัลบั้ม
ไม่มากดมากดอัลบั้ม
กดอัลบั้มแล้วก็
มาอยู่รอบๆงานก็ยังดี
เออมา เออมาอยู่รอบงานมาสูดอากาศที่เขาสูดใกล้ๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยดู
เราก็เลย
ตามใจก่อนก่อนที่จะขับรถไปลอสแอนเจลิส
ตามใจเพราะก่อนเราจะ ใช่เพราะเรากำลังจะขับรถกลับลอสแอนเจลิสไหนๆก็ late แล้วก็เลยอ่ะอ่ะเต็มที่เลยแต่ที่นี่ก็คืออากาศดีมากนะวาเนาะ
ใช่
ก็จะไม่ได้หนาวมากนวาก็จะอยู่ได้อย่างสบายเนี่ยตอนนี้นอนกินนมอยู่เห็นยัง
คนนั้นก็ให้ความร่วมมือด
คนไม่ได้เยอะมากคีรับพยายามพามาฉีกมาทางคนไม่เยอะก็เลยง่าย
저 노을빛이 담은 하늘의 색감 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야. 오 너의 하얀 마음에 칠을 해본 다음 사랑에 빠졌어.
สุดยอดคนกรูกันเข้าไปดูอ่ะในนี้จุได้ห้าหมื่น ห้าหมื่นคนอ่ะใช่ป่ะวงอะไรอ่ะที่แบบต้องทำได้ขนาดเนี้ย บี ที เอส นั่นเองครับ สุดยอดชื่นชม
When it all seems like it's wrong, just sing along to Elton John and to the feeling we're just getting started.
ยังไงนะ อันนี้คือบูธข้างนอกที่เราจะกดได้ มันเศร้าอย่างนี้เนี่ย พบกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ค่าที่จอดรถยังไม่ได้กดอัลบั้ม ประเด็นคือเดินไกลมากน่าจะโลนึงแล้วนะ เดินมาถึงที่ก็ปิดค่ะ ตอนแรกว่าจะแบบกดด้วย เอาไปแจกตัวแทน partner เราคืออาร์มี่ก็เยอะเหมือนกัน ก็จะเอาไปเล่น เออ อดเลยเสียใจไหมสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนนั้นเสียใจไหม <laughs> พูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ออก บอกไม่ถูกนะคะ
เป็นเจ้านายที่ดีไหมดูดิดูสภาพลูก
และ
ซีอี
ซี อีโอ
โอแต่เราก็เข้าใจเขาเพราะเรารู้ว่าเขาหวังมากแล้วก็ชอบมาก
แต่ก็ผิดหวังนะน่าสงสารนะ เดี๋ยวพาไปกินแมคโดนัลด์ก็แหละ
เราก็เดินกันต่อไปเดินไปเรื่อย
คิดซะว่าเรามาเออเดินรับลม
ๆมาดูงาน รอบๆ stadium ลม
อย่างน้อยก็ดีกว่าในเมืองลาสเวกัสเนาะ
เออดีกว่าจริงนี่นางอยากเดินใช่ไหมวาวระหว่างรอนุ้งเบฟกำลังต่อรองเพื่ออยากจะเข้าไปซื้ออัลบั้ม
แล้วนาง แต่น้องวาวคือน่ารักมากเลยนะ ยังไม่งองแงเลยตั้งแต่มาถึงนี่เลยใช่ไหมป๊า
ตั้งแต่มายังไม่ร้องสักแอก
คือตอนแรกกังวลมาก กลัวทั้ง jet lag ทั้งเรื่องเวลา ทั้งหลายอย่างเลยอากาศอะไรเงี้ยแต่เขาแบบตื่นเต้นชอบแล้วก็ชอบที่แบบเนี่ยอะเห็นเครื่องบิน
ทั้งงองแง อะไรเงี้ย
plane แล้วมาพูด plane เอ๊ะเอ๊ะพูด <laughs> plane เก่งมากเลยแบบเมื่อย <laughs> และตอนนี้ก่อนที่เราจะหมดหวังเราก็มีความหวังนะคะ เออวันนี้เรานอนลาสเวกัสเลยไหม
นี่เราต้องขับไปที่ แอล เอ อีกประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งห้า
ห้าชั่วโมง
ชั่วโมง ตอนนี้เราก็ถึงที่ที่ขายอัลบั้มแล้วก็ขายของที่ระลึกแล้วนะครับ ผมจะบอกอะไรให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจอดรถตรงนี้ แล้วเราก็เดินอ้อมทั่ว stadium หนึ่งวงกลมพอดี กลับมาที่เดิม มันขายอยู่ตรงที่ที่เราลงรถเมื่อกี้เลย
Plane
เลิศฮะ
Plane น้ำมาอ้อนให้อุ้มอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อันนี้คือเขาเหนื่อยแล้วล่ะ
เพราะน้ำมาเดินมารอบ stadium แล้วใช่ไหม <laughs>
เดี๋ยวเราก็อุ้มไป แมสนวันน่ารักไหมครับ ทุกคน ใครๆก็ชมแมสนี้ว่าน่ารัก แต่คนที่น่ารักกว่าแมสคือนวานั่นเอง
ตอนนี้ก็คือมาเขามา random อัลบั้มบีทีเอส
เราจะซื้อปะเราจะซื้อกี่อัน
ซื้อสามอันแล้วกัน พี่หนึ่ง ขอบัตรหน่อย ก็คือเราเลือกอัลบั้มนะคะ แล้วเพื่อที่จะได้ photocard สุ่ม photocard random คือวาวจะเอาไปเล่นกิจกรรมนั่นเอง และทุกการซื้อเราก็จะได้สุ่ม photocard ซึ่งเป็นสวรรค์ของอาร์มี่ใช่ไหมล่ะแต่ซิว่าจะได้ใครตอนนี้วาวเริ่มเป็นอาร์มี่ของเออใครเดียรอทุกคนเลย
I, I didn't say
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah.
Let's break our plans and leave just like we're golden and rolling like we're dancing fools.
Yes, okay, thank you. Yes, okay, I want to random too. Okay. <laughs> สนุกดี โอเค เรามา random card กันก่อนนะคะ เราได้อัลบั้มสามอัลบั้มไปเล่นกิจกรรมแล้วอ่ะ I can choose. เออตื่นเต้นไปกับเราไหมแล้วกันนะเออนะ
หนึ่งสองสาม I am
อุ้ยไอ้นี่หรอ
หัวหน้าวง
อุ้ยดูหน้าพี่หนึ่งเลย
หายากมากแล้วไม่เคยเห็นเลยรู้ป่ะ
จริงเหรอ
จริงให้โหวตให้วีกับบีฟ
<laughs> ถ้ามีบีสองใบอะ
ให้บีฟอันนี้
ให้เว็บส้มสองใบเลยอะ
อ่านะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
หายากมาก Jimin อ่ะเอออยากได้อ่านะหนึ่งสองสาม
จริงเหรอ ใครอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใครอะ
วี
จริงเหรอ นี่คือวีใช่ไหม
นี่ไงมันมีแบบมีอันนี้เลย
เอาไปให้หมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอให้จริงเหรอให้จริงปะเนี่ยอันนี้จริงเนี่ยซีเรียสให้จริงเหรอ
จริงๆเอาไปเลย อืม
อุ้ย
มีความสุขแล้วนะ
เดี๋ยวเบสแบกอัลบั้มกลับให้
ไม่ร้องไห้แล้วนะ ไม่ร้องไห้แล้วนะ นี่
เออโอเคอันนี้สำคัญกว่ากูจะวางแบบนี้ไม่ได้
นี่นะคะ แล้วก็แล้วเราก็เอาให้คุณเขาแล้วนะคะเออ
อิจฉากาลสิ
เออเดี๋ยวอันนี้เราจะไปเล่นกิจกรรมกัน โอเคไป
Cause we don't need permission to dance.
No, we don't need Permission to dance.
<laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you.
Cause we don't need permission to dance. Cause we don't need permission to dance.
ตอนนี้เราถึง LA แล้วนะครับ เป็นเวลาตีสองครึ่งพักผ่อนจริงปะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Intercontinental นะครับ Intercontinental นี่ ก็เดี๋ยวเราเช็คอินแล้วเราก็ไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ให้นางพักผ่อน เรามาพักผ่อนกับครอบครัว หรือเปล่าหรือไม่ได้พักผ่อน ทำไมใช้ร่างกายหนักกว่าเดิม
ตอนนี้เราก็ถึงที่ LA แล้วนะคะ ลอสแองเจลิสนั่นเอง
ใช
ตอนนี้เป็นเว่ลาตีสามนะคะ เราก็เลยถือโอกาสนะคะมา
ดี คือต้องบอกว่าดีมากที่เราตอนแรกเราเอาแบบ
รีวิวห้อง
Airbnb ใช่ไหม แล้วก็
ใช่ ตอนแรกจะเป็นบ้านพัก
แล้วก็ตอนนี้เวลาตีสามคือผมว่าเจ้าของบ้านไม่น่าจะรออยู่
ไม่ ไม่ไม่คือเรื่องมันมีอยู่ว่า Agoda คือเป็นโรงแรมใช่ไหมคะ Airbnb ก็จะเป็นบ้านพักที่มีเจ้าของใช่ไหมมันก็จะคนละ feeling ตอนแรกอะอยาก get feeling ของบ้านสไตล์อเมริกาก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆแบบเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ก็คือจู่ๆเหมือนแบบมันเกิดอุบัติเหตุที่แบบว่าเขาแบบยกเลิกกลับมากระทันหันแล้วเราไม่ได้เช็ค
อืม ชั้นเดียวอืม
คราวนี้ก็เลยต้องจองใหม่วันนี้แต่วันเนี้ยตอนแรกอะเราคิดว่าจะถึงเย็นๆปรากฏว่าถึงตีสามเพราะว่ามัวแต่หวานเย็น เพราะฉะนั้นสมมติถ้าไป Airbnb ก็คือไม่มีใครมารอรับแล้วเราแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็มาจบที่
ใช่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 
Intercontinental Los Angeles Downtown นั่นเองซึ่งโรงแรม
ที่ downtown ครับผม
Intercon เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงแรมใหม่มากแล้วก็ modern มาก
ใช่แล้วก็เป็นโรงแรมที่มีทั่วโลก เป็น chain โรงแรมทั่วโลก
ตอนตีสามถือว่าเป็นเวลาที่ดีที่เราจะมารีวิวห้อง
ตอนนี้จริงๆง่วงมากนะ แต่ว่าก็อยากให้รีวิวในจังหวะที่น้องริวบังคับ
โดนบังคับ
รีวิวในจังหวะที่ทุกอย่างยังคงสภาพดีที่สุดอยู่ ไม่งั้นคือใช้เละเทะ
มาว่าป่ะ พร้อมไหม ไปรีวิวห้องไหม ไปไหมป่ะทำงานนะคะตีสามแล้วหนูก็ยังต้องทำงานนะคะนว่า jet lag นิดหน่อยนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนรับแขกโซนโซฟานะคะ ก็คือเป็นโซนที่เราเพิ่มอัปเกรดห้องขึ้นมาเออหนึ่ง step เพื่อที่จะให้นวามีพื้นที่วิ่งเล่นและของเราเยอะก็เลยแบบเอออยู่ตรงนี้ สาม คืนก็ได้วิว panorama night เลย
โอ้สวยมากวิวสวยมาก
สวยมากตอนคืนคือเป็นไฟแบบสวยมาก แต่ว่าถ้ากลางวันก็น่าจะแบบว่าสดใสเวอร์ๆอะไรแบบนี้
ใช่ จริงๆอะเรามีกระเป๋าหมดสี่ใบหมายถึงว่าใบใหญ่สองใบเล็กสองกลางเนี่ยก็เต็มละ
ใช่
แล้วก็พื้นที่ให้นวาวิ่งเพราะเขาเป็นเด็กที่ชอบวิ่ง
ดูตอนนี้ทั่วแล้ว <laughs> พี่หนึ่งไปอัปเกรดเพิ่มไหม
มากๆอืม แต่ทั่วละ อืมไปอีกสองเท่า
อาจจะไม่พออ่ะทีวี อันนี้ทีวีอ่ะนะว่าบอกทีวีเสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ย วิวก็คือรอบห้องคือตอนที่เราอยู่เวเนเชียนที่ลาสเวกัสก็คือเราได้
อืม
feeling ของความแบบฮารุฮาราคลาสสิกไปแล้ว แต่อันนี้เรามาสายมินิมอลหน่อย
อ่า
อ่าสายออเบฟ
กระเป๋ามาแล้ว
นะว่าไม่มานะว่าตกใจกิ่งนะว่าตกใจกิ่งนะจะชอบตกใจกิ่ง <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนห้องนอนก็คือ โอเค โอเคมาเร็วมามาเร็วรักผมมายัง อื เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันแล้ว อ่ะนาวารอนาวาด้วย <laughs> เราไปดูห้องน้ำกัน เราต้องมีอ่างนะคะ เพราะว่านาวาชอบแช่อ่างมาก ชอบเล่นน้ำมาก พอเข้ามาก็คือห้องน้ำเป็นโทนขาวๆ ตรงนี้ไม่เป็น His and Her นะ ปกติเนี่ยโรงแรมห้าดาวทุกโรงแรมจะ His and Her เป็นเรื่องปกติ อันนี้ไม่ His and Her ถือว่า เอ๊ะ ตัดไปหนึ่งคะแนนแล้วกัน ใช่ไหม แต่ว่ามีอ่างนาวาเพิ่มคะแนนให้ไหม นาวาจะเล่นน้ำไหม เล่นไหม ตรงนี้เป็นอ่างนะคะ ก็คือเป็นอ่างของใครคะ ใครจะเล่นยกมือขึ้น <laughs> ฝักบัวปกติกับชักโครกนะคะ โถสุขภัณฑ์นั่นเอง โทนของโรงแรมครั้งนี้ก็คือเป็นโทนขาวมินิมอล โทนสไตล์วัยรุ่นนะคะ แล้วก็สบายตา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกัน ไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
Well, I'm happy on my own. Happy on my own.
ซักเสื้อผ้าลูกอยู่นะคะ
ทำอะไร
ตากแป๊บหนึ่งสองสาม
อันนี้คือที่เลอะเหรอ
ใช่ นางเอาซอสบาร์บีคิวแมคโดนัลล์มาราดตัวเองนะคะ บันเทิงมาก ดูฝีมือแบบมาเกลี้ยงเกลานะคะ สูตรก็คือไม่มีน้ำยาซักผ้าใช้ที่ล้างขวดนม แล้วก็แบบว่าเจลล้างหน้าก็คือรอดค่ะ มามาสุดยอด
Oh no!
โอ้ย อุ้ยหัวเขาเด้อะ หัวเขาเด้อะ อ๋อเอาเกียร์คือแบบขับรถผ่าน
ไม่เหนื่อยเหรอโลกไปเหนื่อยเลยเนี่ย
แม่
แล้วก็คือเป็นที่กินป้า
แล้วว่าคึกอะไร
เอาวะ
ดู
นวาบายบายหน่อยบายบายหน่อยเอ้ย
รู้งานปะล่ะ
สุดยอด
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ